ก็ถ้าพูดถึง monster ตัว main ตัวหนึ่งของผมนะครับนั่นก็คือ Bastet นะหรือว่าจินน้ำนั่นเองนะครับก็ตัวนี้มันทำได้หลายอย่างมากเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าใช้ในคอนเทนต์หลากหลายได้ยังไงนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็ หลังจากที่แบบ ผ่านมาหลาย Season นะครับ Bastet ผมก็มีการปรับ rune มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ลองยองมองย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่ทำ Bastet คลิปสุดท้ายเนี่ยโหน่าจะนานอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับก็เลยอันนี้เอา Bastet มาอัปเดตกันอีกทีนะเพราะว่ามีผู้เล่นใหม่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวเสริมพลังที่ผมว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ช่วยทำให้ทีมผ่านได้หลายคอนเทนต์เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับ Bastet นะครับผมมันเป็น monster สาย support นะฮะในเลเวลสี่สิบนะ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เอช พี ถือว่าสูงอยู่ทีเดียวนะครับ Attack หกร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ Attack ก็ถือว่าค่อนข้างจะกลางๆนะครับ Defense เจ็ดร้อยสิบสี่ นะค่อนข้างโอเคเลยสับ Defense ไปทางสูงหน่อยๆนะฮะ Speed เก้าสิบเก้า นะครับ Speed ค่อนข้างต่ำนะตัวนี้เป็นตัว Speed ต่ำแต่ว่าคุณสมบัติกับสิ่งที่มันทำได้เนี่ยอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะพอ Awake เสร็จแล้วนะเจ้าตัว Bastet เนี่ยมันจะเพิ่ม Res ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เป็นกึ่งๆข้อดีและข้อเสียในตัวเองซึ่งแบบเจ้าตัวเนี้ยฟังก์ชันหลักๆของมันเนี่ยมันจะทำงานในลักษณะที่เป็นตัวเปิดก่อนใช่ไหมฮะแต่ว่าอันเนี้ยคือกลายเป็นว่ามันไปเพิ่ม res ก็คือมันจะกลายเป็นตั้งรับแทนนะครับแต่ก็ยังดีนะก็คือถ้าเกมไหนเราปิดไม่ได้ใน turn เดียวอย่างเงี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เพิ่ม res ขึ้นมาก็ช่วยเกมกับเกมเราได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันนะตัวนี้มันทำได้หลากหลายตรงไหนบ้างนะมันเป็นตัวที่มันมีทั้ง buff ดาบในตัวเองนะครับมี buff โล่ buff โล่เนี่ยช่วยดูดซับ damage ได้ค่อนข้างดีและนอกจากนี้มันยังมีเกราะแตกและดาบหักในตัวมันเองด้วยแล้วก็มี glancing อีกด้วยมันมีหลายอย่างมากๆในตัวมันเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ leader skill นะครับเพิ่ม defense ให้กับ monster ทั้งหมด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใช้ได้ในเกมที่หลากหลายโดยเฉพาะเกมที่ไม่มี leader skill ที่เป็น speed นะครับก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราจะเป็นทีมรับเราก็สามารถที่จะใช้ leader skill ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับเอาละครับอันต่อไปนะฮะ Oasis Blessing อันนี้เป็นท่าไฮไลท์เลยนะครับก็คือผมจะเล่นทำให้ Bastet เนี่ยมันได้เปิดก่อนซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม Attack Bar ให้กับเพื่อนทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สร้าง buff โล่ดูดซับ damage ได้ด้วยนะครับก็แล้วก็ให้ buff ดาบอันนี้สำคัญมากเลยนะก็ทำให้เป็นทีมรุกที่ค่อนข้างจะดีมากทีเดียวนะครับก็ ความหนาของโล่เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มตามจำนวนเลเวลของ ตามเลเวลของตัว Bastet เองซึ่งก็ถือว่าดูดซับได้เยอะอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ Curse of Beautiful นะครับท่านี้เป็นท่าที่แบบหลังจากที่แบบเอ้ยเราเปิดมาท่าสามใช่ไหมเราเอาท่านี้หว่านต่อได้เลยนะครับซึ่งท่านี้จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะโจมตีศัตรูสามครั้งนะครับก็ทำให้ติดเอฟเฟกต์อ่าดังต่อไปนี้นะครับก็คือมีเกราะแตกนะครับ glancing คือตีอ่าคือตีวืดนั่นเองนะครับและอันที่สามก็คือ heal block heal block เนี่ยดีมากๆเลยนะ heal block คือ debuff ไม้กางเขนสีแดงนะฮะที่เอาไว้กัน heal อันเนี้ยเนื่องด้วยจาก season ณปัจจุบันนะครับก็จะมี monster หลายๆตัวที่แบบมีความสามารถในการ heal ป้องกันตัวได้ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำให้แบบทางฝั่งศัตรูเนี่ยป้องกันการ heal ได้นะครับก็ activation ของแต่ละอันเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าอัพเต็มเนี่ย activation จะบวกขึ้นมาอีกในแต่ละ debuff ในอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็นประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสในการติดสาม debuff ก็ถือว่าเยอะสูงอยู่ทีเดียวเลยนะครับถ้านี้ cooldown อยู่ที่สี่ turn นะครับแต่ว่าคือถ้าถ้าเกิดสมมติว่าเราได้โปรยแล้วเนี่ยโอ้โหศัตรูนี้ปั่นป่วนอย่างมากแน่นอนนะครับสำหรับ Bastet นะแล้วก็ท่าหนึ่งนะ Touch of Seduction นะครับท่านี้เป็นท่าที่ base attack เนี่ยถือว่าพอใช้ได้ทีเดียวเชียวแหละนะครับและนอกจากนี้ก็คือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดดาบหักได้ด้วย ซึ่งพอติดดาบหักแล้วเนี่ยก็ทำให้ damage ศัตรูทำ damage ได้ยากขึ้นด้วยนะครับก็เอาไว้ตีพวกตัวทำ damage แรงๆก็เป็นการตัดจังหวะทีมรุกของศัตรูได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ถ้าอัพเต็มนะเพิ่ม activation ไปเป็นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจากจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็บวกอีก สามสิบ นะครับซึ่งท่านี้ base attack ก็ถือว่าไม่น้อยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพอทำ rune ออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับก็อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้นะครับผมใน คอนเทนต์ที่เป็น พี วี อี นะครับคอนเทนต์ที่เป็น พี วี อี ผมก็จะเน้นแบบพวกความเร็วพวกอะไรอย่างนี้นะจะเห็นว่าแบบ crit rate ต่ำ crit damage สูงอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราลองมาดูใน พี วี อี กันนะครับว่า rune เป็นยังไงประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น Swift เลยก็จะเน้นเร็วที่สุดเลยนะครับผมเคยลองเล่นทั้งเป็น อี เอ็กซ์ กับเป็น Swift ละปรากฏว่าทำให้เร็วที่สุดเนี่ยเป็นสายที่ผมได้ใช้ค่อนข้างมากกับทีมรุกของผมเลยนะครับอ่าก็นี่ฮะก็จะเป็นลักษณะที่เป็น Swift นะครับแล้วก็ตัว Artifact ก็จะเน้นเป็นการโจมตีนะครับผมแบบเฮ้ยอันนี้แบบว่า ของตัว พี วี อี เนี่ยยังถือว่าแบบเอาไว้ใช้เป็นตัวเปิดแค่นั้นเองนะแต่ใน RTA เนี่ยเจ้มจนจริงๆเดี๋ยวจะเอา replay ที่ใช้ทุกอันมาให้ดูกันเลยนะครับเอาละครับอ่าก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันใน พี วี อี ก็แล้วกันนะ อ่าก็เราลองมาดูตัวอย่างของการใช้ Bastet ใน พี วี อี นะฮะก็เนี่ยก็จะเป็นทีมที่แบบมี lead speed สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะให้มันออกก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ตามด้วยตัว damage สักสองตัวประมาณนี้นะครับก็เนี่ยก็เอาแบบคาคิคินคิอะไรใส่เข้าไปแล้วลองเล่นดูได้นะครับตัวนี้พอมันได้ buff ดาบแล้วมันก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็เร่ง attack bar ให้ทีมด้วยนะฮะนี่ก็จะมีกระโดดหนึ่ง สองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ทำจังหวะอ่า damage ในทีมได้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าดีทีเดียวล่ะนะ อ่าสำหรับใน Siege นะครับสำหรับใน Siege นะหรือ Guild War นะเจ้าตัว Bastet เนี่ยก็ทำงานได้ดีมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นลำตัวทีมที่ใช้นะในการที่แบบว่าบุกทะลวงนะครับบุกทะลวงเข้าไปเลยนะก็ใช้ Bastet บุกเข้าไป นะครับก็จะเป็นการเพิ่มตัว Attack Bar พร้อมกับ buff ดาบนะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะปึ้งใช่ไหมแล้วก็เราก็แบบทำ damage อะไรอย่างเงี้ยทะลวงบุกบุกทะลวงฝั่งศัตรูเข้าไป อะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับเนี่ยก็เอาใหม่นะฮะช้าๆนะอ่า Queen ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มจาก ใช้ท่า buff ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เอา Emperor เนี่ยค่อยๆเจาะนะครับก็เพื่อนสามารถใช้กับพวกโจ๊กลมพวกอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะโจ๊กลมก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมก็ buff แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับตึ้งๆเจาะเข้าไปนี่แล้วก็ฟ้าผ่าก็ยังเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับก็เนี่ยประมาณนี้ครับผมกับทีมที่ใช้ใน พี วี อี นะตัวนี้มันทำได้หลากหลายเห็นไหมมีทั้งเกราะแตกมีทั้งดาบหักมีทั้ง glancing โห debuff เยอะมากไปหมดเลยนะ สำหรับใน RTA นะจะค่อนข้างเข้มข้นหน่อยเพราะว่าอันนี้ผมมีการอัปเดต rune ของ Bastet ขึ้นมาด้วยนะใน season ณปัจจุบัน ทั้ง Damage Defense Crit Rate Crit Damage <laughs> ครบเยอะไปหมดนะครับ แล้วก็มี Accuracy ท่า สอง ในระดับนึงด้วย เนื่องจากตัวนี้การออกอการออก skill สองเนี่ยสองกับหนึ่งนะครับ มันแบบมันจะต้องเริ่มมาด้วยท่า สาม ก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตามด้วยท่า สอง นะครับ แล้วก็ตามด้วยท่า หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราจะทำการจูนตัวเนี้ยให้เป็นตัวเปิดที่อย่างน้อยได้ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage มากในในระดับหนึ่ง แล้วก็ติด debuff ให้ได้มากที่สุดนะครับ อ่า ก็จะเป็น stat นี้นะครับ ตัว rune เนี่ยคือผมผมทำให้มันแทงขึ้นหน่อยนึงนะครับ ด้วยการที่จะต้องปรับ rune rune Swift Attack เนี่ยนะครับที่ผมใช้เนี่ยคือผมใช้เป็น Swift กับ Will นะครับก็เดิมเนี่ยอยู่อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า แต่ว่าทีนี้คือปรับปรับจูนทีมใหม่ลงมาเป็น สองร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ต้องทำให้ Bastet มันแทงมากขึ้นด้วยการเรียง speed ตัวใหม่นะครับ ก็ทำให้เร็วที่สุดไปเลยนะ แล้วก็มีวิวด้วยนะครับ เอาไว้กันเกมบางประเภทนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้คือ rune ขวาก็เป็น Attack นะครับ ก็โจมตีแรงตาม Attack Speed นะครับ ถ้าสอง Crit Damage แล้วก็ เอส สอง ที่เป็น Accuracy เพิ่มเข้าไปหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ แล้วข้างซ้ายนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเอ้ยอ่าก็เน้นการโจมตีตาม Attack Speed ใช่ไหมครับ แล้วก็มี Attack Up Effect มาหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะแบบเอ้ยเพิ่ม buff Attack แล้วก็ได้ผลที่มากขึ้นประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยครับโจมตีแรงตาม Attack เปอร์เซ็นต์ด้วย ก็เน้น Attack ไปเยอะๆ เท่าที่ทำได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นตัว main ที่ผมใช้ใน RTA ซะส่วนมากเลยนะ คือมันจะเป็นตัวที่ทำให้เรามี option ในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมในช่วงแรกๆนะ โอเค นี่เราก็ใช้ Bastet กันมาด้วยนะครับ อ่ะเราลองมาดูสักเกมหนึ่งนะ Bastet ของเราได้ออกไหมเนี่ยฮะ ก็จะมีลักษณะที่แบบว่าเราสามารถใช้เป็นทีมทะลวงก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออ่าผมก็จะเป็นแบบเริ่มจากโอลิเวอร์ก่อนใช่ไหมแล้วก็เนี่ยครับเริ่มมาปุ๊บ พอมันมี lead สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่ม buff ให้ทีมเสร็จแล้วเอาวาเลนติสเนี่ยเทลงไปก่อนเลยนะครับ พอเทเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยฮะแล้วผมก็ค่อยๆแบบลด attack bar ฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเกมนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ Hero Strike ปั้งเข้าไปนะ ก็ เจ้าตัวคาซันดรามืดก็ทำรีวิวไปอันก่อนแล้วด้วยคาซันดรามืดกับไฟเนี่ยสามารถใช้ในตำแหน่งที่เหมือนกันได้นะครับ เนี่ยมันมันก็จะเปิดมาแล้วแทบจะแบบว่าเทกระจาดแล้วก็ วัดผลเกมได้เลยด้วยเวลาอันรวดเร็วนะครับ เกมนี้ก็วาเลนติสโดนเอาไปนะฮะ ก็เป็น ทีมที่ใช้แสงมืดเยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองเอาที่แบบว่าแสงมืดเราน้อยลงมาหน่อยกันแล้วกันนะครับนะ Fate of Destruction วางไม่ติดนะ วางโป๊กเข้าไป อันนี้ก็ทำให้ติด stun ไปก่อนนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ค่อยๆอ่าค่อยๆยิงตามลำดับนะ Attack by Hero Strike อ่ายิงใส่โลโบอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ค่อยๆทำเกมไปไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะว่าจินเนี่ย แล้วก็เนี่ย Curse of Beautiful เนี่ยคือมันยิงสวนกลับไปแล้วทำให้ศัตรูติด Glancing ด้วย คือพอศัตรูติด Glancing แล้วเนี่ย จังหวะการทำเกมเขาก็จะยากขึ้นด้วยนะ อ่า อันนี้ก็อ่าเป็นเกมของจินน้ำอีกแล้ว อันนี้แต่ว่าอันนี้คือจินน้ำออกหลังนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็เตะก่อนนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ ก็สำหรับรีวิวของอเจ้าตัวน้องซอนย่านะครับ ก็จะอยู่ในรีวิว ที่แล้วนะ สามารถไปชมกันได้นะครับ เนี่ยฮะก็ทำเกม ซี ซี ทำอะไรไปได้อย่างสบายนะครับเราลองมาดูกันนะฮะเกมนี้ปุ๊บอ่าก็อันนี้ก็จินน้ำหลุดมานะครับเคียวลมได้ก่อนนะเคียวลมหนึ่ง สองนะครับแล้วก็เนี่ยจินก็เล่นขึ้นมาใช่ไหมฮะพอเล่นขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเล่นเป็นตัวแบบจัดการเป้าเดียวไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือแบบเป็นก็เป็นตัวที่แบบทำพิษเป้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็สามารถเอาไปเล่นกับพวกแบบหอมไฟหรือว่าตัวทำ damage หนักๆได้โจ๊กลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยมันก็จะแบบช่วยทำให้ทีมเราแบบทำจังหวะได้ดีขึ้นด้วยนะใช้กับโอลิเวอร์ก็ดีด้วยนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูในสภาวะที่เป็นเกมยาวๆกันบ้างอันนี้คือเป็นเกมยาวนะครับอันนี้คือเกมยาวนะ เนี่ยฮะเกมยาวแล้วก็เนี่ยเราก็เปิดมาได้ Oasis Blessing ก่อนนะก็เปิด buff โล่มาในเกมยาวเนี่ยจินน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่มีผลกับเกมค่อนข้างมากเลยนะครับค่อนข้างจะแบบยื้อและและดึงดันเพราะว่าตัวของจินน้ำเองเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะให้ buff โล่ได้นะเจ้าตัว buff โล่ดูดซับ damage เนี่ยโหมันดูด damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณแบบ สี่พัน ห้าพัน ได้ได้เลยนะบางทีนะครับก็คือแบบว่ามันทำให้ทีมเราเนี่ยตายยากขึ้นแล้วถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยเหลือแต่ตัว support อย่างเงี้ยมันก็จะสามารถที่จะแบบเอ้ยเขาจะสามารถที่จะเก็บเราได้ยากขึ้นด้วยนะมันเหมือนกับว่าแบบมันมีหลอดเลือดพิเศษเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะฮะต่อให้ monster เราใกล้ตายก็ตามหรือในจังหวะที่ทีมเราเนี่ยโดนพิษหรือโดนอะไรเข้าไปแล้วแบบเอ้ยปางตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไอ้เจ้าตัว Oasis Blessing เนี่ย ในการที่จะเพิ่ม ตัว buff โล่ให้ทีมนะครับแล้วก็ทำให้ทีมแบบไอ้รอดตายไปได้นะ เนี่ยครับแล้วแบบ นี่เดี๋ยวเรามารอดูจังหวะนะครับเนี่ย Touch of Seduction ก็ยิงเข้าไปก็คือทำ damage ก็ได้ด้วยทำดาบหักก็ได้ด้วยนะฮะดาบหักนี่แบบโอ้โหแบบทำลายได้หลายจังหวะมากทีเดียวนะครับเนี่ยแล้วก็ passing time ปั่นเข้าไปเรื่อยๆนะแล้วก็เนี่ย blessing เห็นไหมฮะ Oasis Blessing เนี่ยตอนนี้ทำให้แบบไอ้เจ้าออมอไฟเนี่ยแทบจะหมดห่วงแล้วนะครับในเรื่องของแบบว่าจะโดนเก็บจะโดนอะไรไหมเพราะว่ามันมีแบบ buff โล่ เสริมเข้ามาในการดูด damage ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับผมจะใช้จินน้ำแทบจะทุกเกมเลยนะครับจินน้ำ main มาเลยนะ เนี่ยจินน้ำ main นะฮะแล้วก็ปุ๊บอ่าโอเคเคี้ยวล่มมาปุ๊บกวาดก่อนเลยปาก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 นี่ฮะ แล้วก็ Oasis Blessing ตามนะครับพอเราทำให้มันเร็วมากๆอย่างเงี้ยก็คือแบบเราก็จะได้แบบมีจังหวะทำเกม ซี ซี อ่าทำได้หลายๆจังหวะนะครับ นี่ฮะแล้วก็ค่อยๆแบบละเลียด Shatter ปั๊บปั๊บต่อแล้วก็นี่ครับ Curse of Beautiful เห็นไหมฮะ damage หนัก แล้วก็นอกจากนี้ยังแบบว่าทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยแบบเอ้ยติด debuff เยอะด้วยนะ ซึ่งบางทีการติดทั้ง Glancing Heal Block อะไรอย่างเงี้ยพร้อมกันมันก็เกมมันก็ค่อนข้างจะน่าจะลำบากมากอยู่นะครับก็ตัวนี้ก็อาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะสำหรับจินน้ำนะฮะมันก็มีตัวที่มันแพ้อยู่หลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นไมส์ไม่ว่าจะเป็น จูโน่อะไรพวกพวกนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับในการใช้งานก็เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆนำเจ้าตัว support ตัวนี้ลองไปใช้ในทีมกันดูนะฮะถ้าได้มาถือว่าโชคดีมากๆใช้ได้หลาย content แล้วก็ มันทำได้หลาย debuff มากๆนะครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับว่าเติมถูกเติมไวเติมกับ Powerpay Powerful Payment นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบวิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย